อ่ะโอเคค่ะโอเค
君の虜になってしまえばきっとこの
ประมาณ
ดูสายตาของฉันด้วย
夏は充実。
นะพี่
ได้ทั้งสอง
เออน้ำตาลไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดไม่ ไม่ติดด้วยว่ะ แล้วอย่างพี่อย่างพี่ได้ไหม จริงเหรอ
ได้
อย่างพี่นี่อย่างพี่นี่ในสายตาเรามองเป็นสวยหรือน่ารัก
อันนี้จะเป็นคุกกี้นุ่มๆอ่ะพี่ ไม่ได้แข็ง
มันมันนุ่มแต่ถ้าพี่ทำออกมาแข็งเนี่ย อ๋อ
อันดับส้มเทครับก็ฉีดลงไป
โอเคค่ะ หมดเลยนะคะ
หมดเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน
อ๋อ กล้ามเริ่มขึ้นแล้วค่ะคน
เอาคือ ออกกำลังกาย
<laughs> บวมยันแขนนะตอนนี้
ก็ใส่มัดเมลโล่เข้าไป
โอเคค่ะใส่ไปเลยใช่ไหม
ใส่แล้วหมดเลยแล้วก็คนให้เข้ากัน
เออมันเริ่มคนยากขึ้นแล้วทุกคน
เหนียว
เราเริ่มทำขนมมาจากไหนอะคะก็คือเหมือนแบบคุยกับแฟนอย่างนี้เหรอว่าจะทำอะไรดี
ก็เริ่มต้นที่ทำขนมก็เป็นช่วงนั้นคือ นอนเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นแบบเอ้ยขนมอันนี้น่ากินก็เลยคิดว่าจะทำเองอ่ะจะลองทำเองกินดูอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อแสดงว่าสูตรต่างๆก็คือแบบเราไอ้นี่เองเหรอคะ
ใช่ทำเองเลยครับ
อ๋อเป็นสูตรที่คิดมาเองหรือว่าดูจากเน็ตหรือว่าดูจากไหนลองผิดลองถูก
ซึ่ง ก็ดูจากเน็ตมาหลายๆหลายๆที่อย่างเงี้ยครับว่าทำประมาณไหน
อืม
พวกอัตราส่วนแล้วก็มาปรับเอง
โอ้โห
ลองชิมเองไงช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยอร่อย
แสดงว่าตอนนี้แบบโอเคแล้วใช่ไหมลองผิดลองถูกเยอะไหมคะ
ใช่ เยอะครับผม ลองจนอ้วนแล้วในช่วงนั้นอ่ะ
จริงเหรอเคยมีคนบอกไหมว่าเราเป็นคนที่แบบหน้าหวาน
มีหลายคนเลยเขาก็บอกหน้าหวานอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนี่ที่ใช้อันนี้ตัก
อ๋อต้องตักใส่นี้
น่าจะได้แล้ว
น่าจะได้เลยอะอย่าหน้าสิเพราะว่าคนชิมไม่ใช่พี่นะคะคนชิมคือทีมงานนะคะ
ตักเป็นลูกแล้วก็ ใส่เนี่ยตัก
โอเค ได้ไหม
ทำขายได้เลยเนี่ยที่แบบ
จริงป่ะยังไม่ทันได้ชิมเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้ชิมเลยค่ะ อันนี้คือใส่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ยแล้วมันจะ
พอดีพอดี
อ๋อพอดีพอดี
มันจะไม่สวยโอเคได้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ อุ้ยมันจะออกไหมอ่ะ
กดย้ำบ่อยๆ
ก็หน้าตา หน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะ
ได้
ได้ใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อแล้วเดี๋ยวเราต้องแบแบออกป่ะคะ
ไม่วางพยายามให้ห่างหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องมันจะขยายเอง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวอ๋อเราไม่ต้องไปแบเขาใช่ไหมคะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนคือเหงื่อแตกเลยค่ะ
แล้ว
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำไงต่อคะ
เรารออบครับอันนี้ warm เตาอยู่
อ๋อ warm เตาอยู่ทำไมต้องมีการ warm ด้วยหรอ
ก็ warm แบบให้อุณหภูมิในเตามัน
warm เหมือนเราก่อนเล่นวอลเลย์อย่างนี้ป่ะ
ใช่เฮ้ย
เพื่อเพื่อให้อะไร
อุณหภูมิมันคงที่
อ๋อ อ๋อ นึกว่าจะไปไม่ได้ อันนี้อันนี้คือต้อง warm ประมาณกี่นาทีอะคะ
อันนี้ warm สิบนาทีครับ
warm สิบนาทีอ๋ออันนี้ครบยังคะยังใช่ไหม
ใช่ครับ
ใกล้แล้ว โอ้แสดงว่าเราซื้อเตาอบอะไรอย่างนี้มาเองเลยทำขนมโดยเฉพาะ
ใช่
แล้วอย่างนี้เคยทำแบบขนมเค้กแบบไปให้แบบวันเกิดแฟนอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ ก็มีอะขนมเค้กแต่ว่าแฟนทำมาให้ผมมากกว่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
โอ้ย
ผมไม่ค่อยได้ทำ สามนาที
แล้วเราจะต้องอบขนมกี่นาทีเอ่ย
อบขนมสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีอืมก็ไม่นานนะทุกคนคุกกี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่
แล้ว นอกจากทำคุกกี้ทำขนมเปี๊ยะมีทำอย่างอื่นบ้างไหมคะ
อ่าก็จะมีบราวนี่กรอบเป็นแผ่นเล็กๆอะครับ
อ๋อนั่นทำยากไหม
ก็ไม่ยากนะพี่ ใช่
คล้ายๆคล้ายๆกันทำอืม
คล้ายๆเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ
โอเคค่ะ อ๋อมันจะมีเวลาแบบนาฬิกาเหมือนนาฬิกาอะไรสักอย่างตั้งอยู่
ใช่ครับเดี๋ยวเอาเทอร์โมมิเตอร์ออกก่อนไอ้เทอร์โมมิเตอร์
โอเคค่ะ เฮ้ยแอบลุ้น มันจะรอดใช่ไหม <laughs> มันจะรอดใช่ไหม
ว่าจับเวลา
จับเวลา อืม ก็เดี๋ยวเราจะต้องรอไปอีกสิบเจ็ดนาทีนะคะก่อน
ใช่
ก่อนที่คุกกี้มันจะสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> จะรอดหรือจะร่วงนะคะ ร่วงในที่นี้ไม่ใช่อะไรนะก็คือท้องร่วงนะทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาทีแล้วนะคะ
สี่สิบวิครับ
สี่สิบวิค่ะ เราจะได้กินกันแล้วนะคะ ต้องอีกสองนาทีถ้าไม่สุกอีกนี่ก็คือ
สุกแล้วสุกแล้วมาไม่โล
สุกแล้วนะคะ
ครับ
อืม วางข้างล่างโอเค
อ๋อ เอาวางครับพี่
ส้มโดนนะคะร้อนมาก
ได้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อบคุกกี้เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ปล่อยให้มันแบบเออระเหยให้ความเย็นมันคงที่แล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการติดตาแบบแบลๆกรุบๆกันนะคะ ก็คือใน challenge ก็คือทีมงานจะต้องเป็นคนทานใช่ไหมคะเดี๋ยวส้มเลือกให้เอง <laughs> เดี๋ยวส้มเลือกให้เองคือเมื่อกี้มีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่าคุกกี้มันไม่สุกแต่ตอนเนี้ยสุกแล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะกินได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตากันก่อน ตรงนี้ละกัน เฮ้ย มีตาว่ะ
นะ
พี่ส้มถ้าจะให้ง่ายเอาช็อกโกแลตจิ้มลงไปในนี้ได้เลย
อ๋อ โอเคอ๋อโอเคประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตาปิดเอง
ตาเหล่หรือเปล่าอ่ะ ไม่เหล่หรอกแค่มองแค่มองหน้าเออเหล่อยู่นะ
อยู่ที่ดีไซน์เลยค่ะอันนี้
อยู่ที่ดีไซน์อันนี้ค่ะ อันนี้ชื่อชื่อว่าน้องบองบอง
ของเบา
บองบองเดี๋ยวนะเอาไหนอีกดีอันนี้ก็กัน อันนี้ของของพี่นาค่ะของพี่นา
ตาดำชนตาดำก็ได้นะคะจะได้เลยอีกอย่าง
โอ้ยเดี๋ยวนะตาดำชนตาดำ
ให้ตาอยู่ตาดำอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางโอเคค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันทำเอง
อ๋อเอาจริงเหรออันนี้ก็ทำเองเหรอคะ
ใช่
อุ้ยนึกว่าซื้อมา เก่งอะเนี่ย ทำจากไวท์ช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไว้กระดาค่ะ
อ๋อ
สวย
สวย น้องดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวส้มเลยเหรออ่ะอ่ะอ่ะค่ะลองชิมดูนะคะ
อร่อยพี่ อร่อย
คือจังหวะที่กินไปก็คือเหมือนกำลังนึกว่าแบบกูจะพูดอะไรดีวะกูพูดอะไรดีวะ
นึกนึกอยู่เดี๋ยวพูดอะไรดี
อ๋อกูควรจะพูดอะไรดีวะใช่ไหม อันนั้นเดี๋ยวเราไปให้ไปให้แบบคุณครูคุณครูที่สอนเราวันนี้ก่อนนะคะ อะค่ะคุณครูครับคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราชิมแล้วลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะเชฟ
ได้ค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูความยืดอันนี้ มันต้องแบบนี้
อ๋อ
อือ
อ๋อมันเป็นเหมือนชีสยืด
ใช่ค่ะ
ลุ้น
คิดนาน
ลุ้นมาก อืมอร่อยค่ะ
รสชาตินี้ไม่เคยเจอรสชาตินี้ไม่เคยเจอรสชาตินี้ไม่เคยเจอ
จริงปะเนี่ย
ตอนนี้
มาค่ะถึงตาของทีมงานแล้วนะคะ
อาจจะเป็นผู้โชคร้าย
อะไรนะ อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อย
เอาเป็นคะแนนเต็มสิบเลยครับอ่า
ต้องบอก อ๋อถ้าอร่อยกับไม่อร่อยมันทำร้ายจิตใจมากเกินไป
อ่า
เอาโอเคโอเค คะแนนเต็มสิบนะคะทุกคน
วิ ดูหน้าสุดยอด
หน้าตาน่ากินนะ
มันมีมีมีแบบมีตา มีจมูก มีปากครบเลยอะครับ
ไม่ใช่ค่ะนั่นมันพอง
อ๋อ นี่นะพี่ขายของให้
นี่ ลุ้นมากลุ้นมาก
อืม
อืมสิบคะแนนได้เท่าไหร่คะทำไมคิดนานขนาดทำไมคิดนานขนาดนั้นอ่ะ
อร่อยครับ
นี่
เออ
อร่อย อร่อยนะครับ
อร่อย
อืมใช้ได้ อืมจำสิบนี่เอาไปเลยครับ เก้า
เฮ้ยเก้าอีกคะแนนหนึ่งไปไหนอะคะ
อีกคะแนนหนึ่งสงสารน้อง มันน่ารักอ่ะ ไม่กล้ากิน
อ๋อ โอเค
อืม โอเคครับก็ เพราะฉะนั้น mission วันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วกันนะครับ
เย้เป็นแม่สีเลือดกับเขาบ้างแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้ทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะสุดท้ายนี้คือพี่อยากให้เพชรเนี่ยเอ่อช่วยแนะนำเทคนิคหรือว่าวิธีการแบ่งเวลาหรือว่า
อ่าใช่ครับ
manage เวลาของเราเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยพี่เชื่อว่าน่าจะทำหลายอย่างเหมือนกับเพชรเหมือนกันไม่ว่าจะซ้อมแข่งเอ่อทำอาชีพเสริมทำขนมอีกใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนจะเวลาพักผ่อนอีกอยากให้เพชรเนี่ยช่วยแนะนำวิธีการหรือว่าเทคนิคของเพชรเนี่ยให้กับผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็สำหรับสำหรับเทคนิคของผมนะผมจะเอาลำดับเหตุการณ์ก่อนว่าอะไรมันสำคัญที่สุดณตอนนั้นอะ
อืม
อะไรที่มันต้องมาก่อนมันต้องเสร็จก่อนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นผมก็จะเอาเวลาซ้อมเป็นหลัก
อืม
แล้วก็พยายามเอาเวลาเรียนรองลงมาอย่างเงี้ยครับ
ทิ้งเรียนเหมือนกัน
ใช่แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพักผ่อนส่วนตัวแบบฟังเพลงดูหนังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะไม่ทิ้ง relax ใช่ไหมอืม relax ช่วงเวลา
ใช่แบบ relax
relax อืม
แล้วก็แบ่งเวลาให้ได้ว่าแบบเอ่ออะไรที่มันสำคัญที่สุดณตอนนั้นอะไรที่มันสำคัญกับเราอะประมาณเนี้ย
ค่ะ อืมอย่างอาชีพของเพชรตอนนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการแข่งขันเนาะการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะการฝึกซ้อมนะคะจริงๆไม่แปลกเลยนะที่ที่เราจะเอาซ้อมเป็นหลักเพราะว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นรายได้หลักให้กับเราเนาะ
ใช่ ใช่
ส่วนเรื่องเรียนเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งเหมือนกันเพียงแค่เราอาจจะรองลงมานะคะเอ่อไม่ได้แบบถึงกับแบบโอ้โหฉันต้องได้เรียนได้แบบเกียรตินิยมแต่ก็มีเหมือนกันนะนักกีฬาบางคนก็มีเหมือนกันเนาะเอ่อสำหรับเพชรเนี่ยเพชรจะใช้วิธีการหาเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะอันไหนที่เป็นหลักสำหรับเราก่อนแล้วทำตรงนั้นให้เต็มที่ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะค่อย
ใช่
manage เวลาแบ่งอันที่เป็นรองรองรองลงมาใช่ไหมอืมทีเนี้ยเอ่ออยากให้เพชรแนะนำน้องๆที่เขาสนใจอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนเพชรอะค่ะแล้วแบบโอ้ยอยากดังเหมือนพี่เพชรจังเลยอะเขาคัดคัดจากหน้าตาหรือเปล่าเขาคัดจากอะไรยังไงอะแนะนำน้องๆทีค่ะ
ถ้าสำหรับผมนะผมคิดว่า ถ้าน้องๆคนไหนแบบสนใจที่อยากเป็นนักกีฬาอาชีพจริงๆอ่ะผมคิดว่าอันดับแรกเลยคือต้องมีความชอบก่อน
ค่ะ อืมอืมใช่
ต้องมีความชอบและความสนุกเพราะว่าถ้าเรามีความชอบและความสนุกเราก็แบบเราจะทำมันโดยที่ไม่เบื่อพี่แบบ
อืม
เราจะอยากพัฒนาตัวเองขึ้นมาเองอะเราอยากพัฒนาฝีมือพัฒนารูปร่างเราให้ดีขึ้นเอง
อืม อืม
ใช่ครับเราต้องมีความชอบก่อนแล้วก็สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือหนึ่งเลยคือความอดทน
อาใช
ที่ต้องมี่เพราะว่านักกีฬาอาชีพมันก็ซ้อมหนัก
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราแบบอดทนได้อะเราก็ถือว่าโอเคครับ
อื
แล้วก็อันที่สองคือความมีวินัย
ม ค่ะ
เพราะว่านักกีฬาอาชีพก็ต้องมีวินัยสูงในระดับหนึ่งอะ
อันนี้น่าจะสำคัญมาก ๆ สำหรับแบบอาชีพนักกีฬาอย่างเราเลยเนาะ
ใช่ผมว่าทุกกีฬาพี่คือต้องมีวินัย
อืม ๆใช่ๆ
วินัยสำคัญมากก็อันสุดท้ายก็การแบ่งเวลา
ค่ะ อืม
ถ้าเราแบบเราสามารถแบ่งเวลาได้แบบผมว่ามันก็มันไม่ทำให้อะไรเสียพี่
ค่ะ
ก็ควบคู่กันไปไม่ให้อันใดอันหนึ่งเสีย
อืม จริง ๆ นะ อันเนี้ยที่เพชรพูดมาอันดับแรกเลย พี่เห็นด้วย คือเราจะต้องรักหรือว่าชอบมันก่อนอะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รักหรือไม่ได้ชอบในกีฬาชนิดนี้
ใช่
พอเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันแบบ มันหนักจังวะ
ใช่
ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ทำไมมันแบบ โอ้โฮ แบบเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเรามาด้วยความชอบอะ ต่อให้มันหนักมันเหนื่อยแค่ไหน เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะ เนาะ เออ อะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ก็คือสำรวจตัวเองก่อน ว่าเรามีคุณสมบัติทางด้านนี้ครบไหม
ใช่
ถ้าครบแล้วก็ให้ลุยเลยเนาะ
เลย
โดยการ โดยการแบบไปหาโรงเรียนที่เขามีทีมวอลเลย์บอล
ใช่
สมัครเข้าไปนะคะ แล้วสำคัญเลยอย่างที่เพชรบอกก็คือต้องมีสี่ข้อใช่ไหม
มีความอดทน
ใจรัก
อ๋อใจรักใจรักหนึ่งความอดทน
อ่า ใจรัก ความอดทน
ความมีวินัย
อ่า
แล้วก็อันที่สี่แบ่งเวลา
แบ่งเวลาใช่ สำ สำคัญมากๆนะคะ กับการเป็นนักกีฬาเนี่ย สี่ข้อนี้ พี่เพชรฝากไว้ให้คิดค่ะ <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ เอ่อ ชื่นชอบนะคะ เพชร แล้วก็ เอ่อ อยากจะติดตาม เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นนะคะ วาร์ปน้องเพชรให้นะคะ ฝาก ฝากทำให้ด้วยนะคะ มีทั้ง ไอ จี มีเราเล่นอะไรบ้างเอ่ย แพลตฟอร์ม
ก็มี ไอ จี
Instagram อืม
อินสตาแกรม Facebook
Facebook ค่ะ
TikTok
TikTok ด้วย เป็นดาว TikTok ด้วยปะเนี่ย
ไม่ค่อยได้ลงอะไรพี่แต่ว่า
อ๋อ นึกว่าแบบไปเต้นอะไรใน TikTok ด้วย อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ เอ่อ ทางทีมงานนะคะ จะฝาก เอ่อ มีของขวัญให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเป็นเสื้อของรายการพี่เองนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องเพชรนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเป็นเสื้อของ I am นะคะ จากรายการ Time Out เม้าท์สัญจรมอบให้น้องเพชรด้วยนะคะ
ครั บ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่ายังมีอีกหลายคนนะคะ ที่แบบเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมมากๆนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามช่อง IAM volleyball นะคะ และถ้าชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Time Out เม้าท์สัญจรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย